รถเดิมๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อรถผมนะครับ ทางออกผมก็ขยายใหม่ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาให้ฟังเสียงท่อไอเสียนะครับ ตามที่คอมเมนต์ที่ถามเข้ามานะครับ ว่าอยากฟังเสียงท่อรถผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาให้ฟังเสียงท่อนะครับ ก่อนจะไปฟังเสียงท่อนะครับผมจะให้ดู ให้ฟังเสียงของรถเดิมๆนะครับคันนี้ก็เป็นรถที่ทำงานคนที่ทำงานด้วยกันนะครับ ก็จะให้มาฟังเสียงคันนี้ดูก่อนนะครับ ว่าเสียงรถเดิมๆท่อเป็นยังไง เสียงท่อเป็นยังไง ก็เสียงท่อก็ประมาณนี้นะครับรถเดิมๆไม่รู้ว่าเสียงท่อในคลิปกับที่ผมฟังไม่รู้มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม ก็รถเดิมๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อรถผมนะครับ ก็ ท่อรถผมก็ นี่นะครับ ก็ เคยมีคลิปหนึ่งที่ทำให้ดูนะ ที่เคยผ่าท่อ ทางออกผมก็ขยายใหม่ แล้วก็แคทมันจะมีตรงคอท่อผมก็เอาออก แล้วแคทที่อยู่ในปลายท่อผมก็เอาออกนะครับ แคท มันจะมีแคทตัวที่อยู่เป็นไส้เหมือนแป๊บนะครับ ของผมอ่ะ ผมเอาแป๊บเดิมใส่นะครับ แต่ผมทะลวงเอาแคทข้างในมันออกนะครับ ทำแบบเดิมหมดเลย ข้างในก็เอาแคทออก แต่แป๊บมันใส่ไว้แป๊บเดิม แล้วก็เจาะรูตรงแป๊บ ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้มาฟังเสียงนะครับ เสียงมันก็ไม่ถือว่าดังมากนะครับผม แต่เสียงจะออก จะโล่งกว่าของท่อเดิมนะครับผม เสียงก็จะออกกว่าของเดิมหน่อยนะครับ ฟังดูนะครับ นี่นะครับเสียงท่อรถผม นี่ครับท่อเดิม ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ทำแบบหมกนะครับผมไม่ถือว่าดังมากแต่ก็ดังกว่าของเดิมนิดนึงนะครับเสียงจะออกทุ้มๆแต่ที่ผมทำเนี่ยคือไม่ได้เน้นเสียงดังนะครับผมเน้นให้ ท่อของผมอ่ะมันโล่งกว่าของเดิมนะครับ นี่นะครับรูปลายท่อก็ประมาณนี้ ของเดิมก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้ฟังเสียงท่อของผมนะครับที่ถามเข้ามานะครับก็ อาจจะทำคลิปให้ดูช้าหน่อยนะครับผมแต่ก็โอเคมาทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับผม โอเคมาถ่ายให้ดูแล้ว ขอบคุณครับ